เรื่องที่เราจะมาคุยกันวันนี้เนี่ยมันเริ่มจากภาพที่ค่อนข้างจะบีบคั้นหัวใจมากครับ ลองนึกภาพตามนะครับ เด็กผู้หญิงอายุแค่ สิบสาม ที่เพิ่งเสียแม่ไป แล้วแบบในชั่วข้ามคืนก็ต้องกลายเป็นเสาหลักของครอบครัว
ต้องดูแลน้องๆต่ออีกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ น้องชายอีก สี่ คนรวดเลย ซึ่งคนสุดท้องนี่ยังเป็นทารกอยู่เลยครับ ที่มาของเรื่องที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ก็คือส่วนหนึ่งของนิยายที่เล่าเรื่องการต่อสู้ของเด็กคนนี้แหละครับ ชื่อว่าถังฉี
ค่ะ คือบรรยากาศตอนเปิดเรื่องนี่มันหนักอึ้งมากจริงๆเนาะ มันคือความรู้สึกของการสูญเสียที่แบบสดใหม่มากๆ แต่สิ่งที่น่าสนใจที่เราจะมาดูกันก็คือ เรื่องราวมันไม่ได้ปล่อยให้ตัวละครจมอยู่กับความเศร้านานขนาดนั้น
ใช่ครับ มันผลักให้ต้องลุกขึ้นสู้ทันทีเลย
เราจะมาค่อยๆ แกะรอยไปพร้อมๆ กันค่ะ ว่าจากเด็กที่ดูเหมือนจะสิ้นหวังแล้วเนี่ย เธอต้องเจอกับบททดสอบอะไรบ้าง แล้วปาฏิหาริย์ที่เข้ามาเปลี่ยนชีวิตเธอเนี่ยมันคืออะไรกันแน่
มาเริ่มกันที่ฉากเปิดเลยดีกว่าครับ เป็นภาพที่ อืม สะเทือนใจมากจริงๆ ถังฉีมองเห็นน้องชายฝาแฝดวัยเก้าขวบของเธอ ถังซุยกับถังเฟิง ยืนร้องไห้จนตัวสั่นไปหมดเลย
ในเรื่องบรรยายไว้ชัดเลยใช่ไหมคะว่าน้องๆผอมมาก
ชัดมากครับ บอกว่าผอมแห้งแล้วก็ตัวเล็กกว่าเด็กวัยเดียวกันเยอะเลย ซึ่งมันบอกเราได้เลยว่าครอบครัวนี้ลำบากมานานแล้ว พอถังฉีอ้าแขนเรียกน้องๆเข้ามากอดเท่านั้นแหละครับ
เขื่อนแตกเลย
ขื่นแตกเลยครับ ทุกคนร้องไห้โฮออกมาพร้อมกันหมดเลย รวมไปถึงถังซานพี่ชายคนด้วย มันเป็นภาพของครอบครัวที่เพิ่งแตกสลายไปต่อหน้าต่อตาจริงๆ
ฉากนี้มันทรงพลังมากเลยนะคะ เพราะมันไม่ใช่แค่การร้องไห้เพราะเสียใจ แต่มันคือความกลัวอนาคตด้วย การที่เด็กๆมาร้องไห้ในอ้อมกอดของพี่สาว มันเหมือนกับส่งสัญญาณว่าแล้วเราจะเอายังไงกันต่อ
อืม ภาระทั้งหมดก็เลยถูกโยนมาที่บ่าของถังฉีแบบเต็มๆเลย
ใช่ค่ะ ในวินาทีนั้นเลย เธอไม่มีเวลาเสียใจในฐานะลูกสาว แต่ต้องสวมบทเป็นแม่ให้น้องๆทันที ซึ่งมันกดดันมหาศาลเลยนะคะสำหรับเด็กอายุแค่นี้
แล้วในช่วงที่ทุกอย่างมันเปราะบางที่สุด ก็มีคนหนึ่งที่ยื่นมือเข้ามาครับ ก็คือท่านยายจางซื่อแม่ของแม่ถังฉีนั่นเอง ท่านยายดึงถังฉีมาคุยส่วนตัว ซึ่งบทสนทนานี้น่าสนใจมาก ท่านไม่ได้แค่ปลอบนะ แต่กลับชมที่ถังฉีแสดงความฉลาด ความเข้มแข็งตอนไปบ้านญาติฝั่งพ่อ
อ๋อ เหมือนเป็นการยอมรับว่า ตอนนี้หลานโตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ ต้องดูแลน้องๆได้แล้ว
ใช่เลยครับ
การปรากฏตัวของท่านยายนี่สำคัญมากเลยนะคะ ในเชิงโครงเรื่อง มันคือการสร้างภาพที่ตรงข้ามกันชัดเจนมากเลย ในขณะที่ญาติฝั่งปู่ดูจะใจร้าย เห็นแก่ตัว แต่ฝั่งยายกลับเป็นตัวแทนของความรักที่ไม่มีเงื่อนไข
เป็นเหมือนแสงสว่างเล็กๆที่ส่องเข้ามา
ใช่ค่ะ เพื่อบอกถังฉีว่า เธอยังไม่ได้ตัวคนเดียวซะทีเดียวนะ
ครับ แล้วความรักของท่านยายก็ไม่ได้มาแค่คำพูดด้วย มาพร้อมกับการกระทำที่ยิ่งใหญ่มาก ท่านมอบถุงเงินสองตำลึงให้ถังฉี แล้วบอกว่านี่คือเงินเก็บเกือบทั้งหมดของครอบครัวท่านยายเอง ซึ่งก็ไม่ได้รวยเลยนะครับ
โอ้โห
แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งตำลึงที่ได้มาจากบ้านปู่ บวกกับเสบียงอาหารอีกจำนวนหนึ่งด้วย ประโยคที่ท่านยายพูดทั้งน้ำตานี่มันบีบหัวใจมากครับ
ที่บอกว่าถ้าบ้านตัวเองไม่ลำบาก ก็คงรับหลานๆไปอยู่ด้วยแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ประโยคนั้นเลย
จุดนี้มันสะท้อนภาพสังคมยุคนั้นได้ดีมากเลย การที่คนจนต้องมาช่วยคนจนด้วยกันเอง เงินสองตำลึงนี้อาจจะดูไม่เยอะ แต่สำหรับครอบครัวชาวนา มันอาจจะคือเงินเก็บทั้งชีวิตเลยก็ได้
จริงครับ
การกระทำของท่านยายนี่มันเป็นการส่งมอบทั้งความรับผิดชอบ และความหวังครั้งสุดท้ายให้กับถังฉีเลยนะ
ซึ่งเธอก็เข้าใจดีมากครับ เพราะเธอรับปากท่านยายอย่างหนักแน่นเลยว่า ท่านยายวางใจเถิดเจ้าค่ะ ตอนนี้ข้าเป็นผู้ใหญ่ที่รู้ความแล้ว ข้าสัญญาว่าจะดูแลน้องๆเป็นอย่างดี
เป็นคำสัญญาที่หนักอึ้งมาก
มากครับ แล้วท่านยายก็ต้องรีบกลับ เพราะบ้านอยู่ไกล ต้องเดินข้ามเขาหลายชั่วโมง และยังต้องไปเตรียมคนมาช่วยงานศพพรุ่งนี้อีก วินาทีที่ท่านยายเดินจากไปนี่แหละครับ คือตอนที่พวกเขาเหลือกันเองจริง
และทันทีที่ความช่วยเหลือสุดท้ายจากไป ความเป็นจริงก็ซัดเข้ามาแบบไม่ให้พักหายใจเลย
ๆ ใช่ครับ เสียงร้องไห้ของถังเหอ น้องชายคนเล็กสุดวัยเก้าเดือน ดังลั่นขึ้นมาเลย ถังฉีที่ในชีวิตนี้ไม่เคยเลี้ยงทารกมาก่อน ถึงกับกุมขมับเลย ไปไม่เป็นเลยครับ
นี่คือบททดสอบแรกจริง ๆ ของการเป็นผู้ดูแลแบบเต็มตัว
มาเร็วกว่าที่คิดมาก
จังหวะของเรื่องตรงนี้น่าสนใจนะคะ ผู้เขียนไม่ปล่อยให้ตัวละครจมอยู่กับความเสียใจนาน แต่ใช้เสียงร้องของทารกเป็นตัวกระตุ้นให้เกิด action ทันที เสียงร้องไห้ในที่นี้มันคือเสียงของชีวิตที่ต้องไปต่อ มันดังกว่าเสียงของความเสียใจ มันคือปัญหาที่ต้องแก้เดี๋ยวนี้ตอนนี้เลย
และวิธีที่ถังฉีแก้ปัญหานี่แหละครับ ที่ทำให้เราเริ่มเห็นแล้วว่าเธอไม่ใช่เด็กธรรมดา เธอนึกถึงความรู้จากชาติก่อนของเธอขึ้นมาได้ว่า เคยดูคลิปสอนเลี้ยงเด็ก ว่าเด็กร้องไห้เนี่ยไม่หิวก็เพราะขับถ่าย
อ๋อ มีปูมหลังมาจากอีกโลกหนึ่ง
ใช่ครับ พอเธอเช็คดูก็พบว่าน้องชายถ่ายหนักจริงๆ เธอเลยสั่งให้ถังซานไปต้มน้ำร้อน แล้วก็ลงมือทำความสะอาดเปลี่ยนผ้าอ้อมให้น้องอย่างทุลักทุเล
ถังฉีมีความทรงจำและความรู้จากโลกยุคปัจจุบันติดตัวมาด้วย มันไม่ใช่เวทมนต์นะ แต่มันคือความรู้เชิงปฏิบัติที่ทำให้เธอรับมือกับปัญหาได้ดีเกินกว่าเด็กอายุ สิบสาม ทั่วไปจะทำได้
จริงครับ และตอนที่อุ้มน้องชาย เธอก็สังเกตเห็นว่าน้องผอมมาก ผอมจนเหลือแต่กระดูกเลย มันยิ่งตอกย้ำความรับผิดชอบของเธอเข้าไปอีก พอจัดการเรื่องน้องเล็กเสร็จ ทุกคนก็เริ่มหิวกันแล้ว ถังฉีเลยพาน้องๆเข้าครัว ซึ่งสภาพครัวนี่คือ แทบไม่มีอะไรเลยครับ
โห
มืด แคบ ของกินก็ร่อยหรอ น้ำในโอ่งก็จะหมด น้ำมันหมูในไหก็เหลือแค่ติดก้นไห ถ้าไม่ได้เสบียงห้ากระสอบที่ได้มาวันนั้นนะ ก็คงไม่มีอะไรกินกันแล้วจริงๆ
สภาพครัวกับอาหารมื้อแรกหลังแม่เสียชีวิตนี่เป็นสัญลักษณ์ที่ทรงพลังมากเลยนะคะ
ชัดเจนมากครับ เธอทำได้แค่อาหารง่ายๆ ก็คือ โจ๊กธัญพืชหยาบๆ กับไข่ตุ๋นสองฟองสุดท้ายที่มีในบ้าน พอไข่สุกก็โรยตำหอมซอยแล้วเหยาะน้ำมันหมูลงไปนิดหน่อย แค่นั้นเลยครับ แต่ในเรื่องบรรยายว่ากลิ่นมันหอมมากจนถังซานที่ช่วยก่อไฟอยู่ข้างๆ ถึงกับแอบกลืนน้ำลายเลย
แสดงว่าเด็กๆไม่ได้กินของดีๆแบบนี้มานานมากแล้วน่ะ
ใช่เลยครับ
มื้ออาหารมื้อนี้มันมีความหมายซ้อนอยู่เยอะมากเลยนะคะ แค่ไข่ตุ๋นธรรมดาธรรมดาเนี่ยกลายเป็นอาหารมื้อพิเศษไปแล้ว แล้วมันยังแสดงบทบาทของถังฉีในฐานะผู้ให้อีกครั้งด้วย เมื่อเธอไม่ได้กินพร้อมน้องๆ แต่กลับตักน้ำแกงข้าวผสมไข่ตุ๋นไปป้อนน้องคนเล็กก่อน แล้วบอกคนอื่นว่าพี่ยังไม่หิว
เธอให้น้องก่อนตัวเองเสมอ
ใช่ค่ะ มันคือการกระทำแรกในฐานะหัวหน้าครอบครัวคนใหม่ของเธอเลย
แล้วขณะที่ป้อนข้าวน้อง เธอก็เริ่มคิดถึงอนาคตแล้วครับ ความกังวลมันถาโถมเข้ามาว่า ถ้าน้องๆได้กินแต่อาหารแบบนี้ต่อไป ต้องขาดสารอาหารแน่
โดยเฉพาะน้องชายที่กำลังโต ถ้าตัวเตี้ยเพราะขาดอาหารก็อาจจะโดนคนอื่นดูถูกไปทั้งชีวิตได้
ๆใช่ครับ เธอคิดไปถึงขนาดนั้นเลย เลยตั้งปณิธานกับตัวเองว่า หลังงานศพแม่เสร็จ ต้องหาทางทำเงิน หาเนื้อสัตว์มาบำรุงน้องๆให้ได้
ความคิดของเธอตอนนี้นี่น่าทึ่งนะคะ มันไม่ใช่แค่ความคิดแบบหาอะไรให้รอดไปวันๆ แต่เป็นการวางแผนระยะยาวเพื่อคุณภาพชีวิตของน้องๆ ซึ่งเป็นแนวคิดที่ทันสมัยมาก
อืม จริงด้วยครับ
มันแสดงให้เห็นว่าถึงร่างกายจะเป็นเด็ก สิบสาม แต่ข้างในคือผู้ใหญ่ที่มีความรู้จากอีกโลกหนึ่ง และในจังหวะที่เธอกำลังจมอยู่กับความกังวลนี่แหละค่ะ ที่เรื่องราวมันมาถึงจุดเปลี่ยนที่พลิกทุกอย่าง
ใช่ครับ ขณะที่เธอกำลังเหม่อลอย กังวลว่าหนทางข้างหน้ามันมืดมนเหลือเกิน จู่ๆก็มีแสงสว่างวาบขึ้นมาในตา แล้วภาพตรงหน้าก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง
มาแล้ว
ช่างฉีดตะลึงจนต้องยกมือขึ้นขยี้ตา และก็หยิกต้นขาตัวเองแรงๆเลย เพื่อพิสูจน์ว่านี่คือความจริงหรือความฝัน
มันคือความจริงที่เหนือจินตนาการยิ่งกว่าความฝันเสียอีก
เพราะสถานที่ที่เธอปรากฏตัวขึ้นมาคือ ลานจอดรถ ซึ่งเป็นที่ที่เธออยู่ก่อนจะเสียชีวิตในชาติก่อน
โอ้โห
และในลานจอดรถนั้นไม่ได้ว่างเปล่านะครับ แต่มันเต็มไปด้วยรถบรรทุก หนึ่งร้อย คันที่จอดเรียงรายอยู่ ซึ่งทั้งหมดบรรทุกเสบียงบรรเทาทุกข์มูลค่าหมื่นล้าน ที่เธอเป็นคนตรวจนับด้วยตัวเองก่อนตาย
หมื่นล้าน นี่คือจุดหักเหที่เปลี่ยนโทนของเรื่องจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยค่ะ จากนิยายดราม่าชีวิตรันทด กลายเป็นแฟนตาซีเต็มรูปแบบทันที ในแวดวงนิยายแนวนี้ สิ่งที่ถังชีได้รับเรียกว่านิ้วทองคำหรือ Golden Finger ค่ะ มันคือแต้มต่อหรือความสามารถพิเศษที่ตัวเอกได้รับมาเพื่อเปลี่ยนชะตากรรม
แต่เคสนี้คือสเกลมันใหญ่มาก
ใหญ่มากค่ะ มันไม่ใช่แค่ของวิเศษชิ้นเล็กๆ แต่มันคือคลังเสบียงขนาดมหึมา นี่มันยกระดับปัญหาของเธอ จากการเอาชีวิตรอด ไปสู่การบริหารจัดการทรัพยากรระดับประเทศได้เลยนะ
ความรู้สึกของถังชีตอนนั้นคือ ช็อกสลับกับดีใจสุดขีดเลยครับ จากที่เมื่อกี้ยังกังวลว่าจะหาเนื้อให้น้องกินยังไง กลายเป็นว่าตอนนี้ความกังวลเรื่องปากท้องทั้งหมดหายไปเป็นปลิดทิ้ง
แน่นอนอยู่แล้ว
เธอดีใจจนแทบจะกระโดดโลดเต้น วิ่งสำรวจรถบรรทุกทุกคัน และยังพบว่าที่มุมหนึ่งของลานจอดรถ มีรถเบนซ์คันโปรดของเธอจอดอยู่ด้วย
การมีอยู่ของรถเบนซ์นี่เป็นรายละเอียดเล็ก ๆ ที่น่าสนใจนะคะ มันไม่ใช่แค่เสบียง แต่มันเหมือนชิ้นส่วนตัวตนเก่าของเธอในชาติก่อนที่ตามมาด้วยทำให้พื้นที่นี้ไม่ใช่แค่คลังสินค้า แต่เป็นพื้นที่ส่วนตัวของเธอจริง ๆ
ถูกต้องเลยครับ และพอเธอปีนเข้าไปบนรถข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวก็ยังอยู่ครบ รวมถึงโทรศัพท์มือถือด้วย ที่น่าทึ่งกว่านั้นคือ
โทรศัพท์ยังใช้ได้เหรอคะ
แม้จะไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต แต่เครื่องยังทำงานได้ครับ และพอปลดล็อกหน้าจอ เธอก็พบว่าหน้าจอมันเปลี่ยนไป แอปอื่นๆ หายหมด เหลือแค่หน้าจอเดียวที่แสดงรายการเสบียงสินค้าอย่างละเอียด
โอ้โห สิ่งนี้มันยืนยันเลยว่านี่ไม่ใช่ภาพลวงตา แต่เป็นความสามารถพิเศษที่ติดตัวเธอมาจริง ๆ มันเปลี่ยนสถานะของเธอจากเด็กกำพร้าสิ้นไร้ไม้ตอก กลายเป็นคนที่มีทรัพยากรมากที่สุดในยุคนั้นไปในพริบตา แต่ลองนึกถึงแรงกดดันทางจิตใจสิคะ นาทีที่แล้วคุณกังวลเรื่องโจ๊กมื้อต่อไป อีกนาทีต่อมาคุณมีทรัพย์สินทรัพยากรระดับหมื่นล้านในมือ การเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันขนาดนี้ต้องอาศัยสภาพจิตใจที่เข้มแข็งมากในการรับมือเลยนะ
ครับ สรุปการเดินทางของเราในวันนี้ เราได้เห็นถังฉีเปลี่ยนผ่านจากเด็กสาวผู้โศกเศร้า กลายเป็นเสาหลักของครอบครัวที่ต้องแบกรับทุกอย่าง เธอเผชิญหน้ากับความยากลำบากด้วยความเข้มแข็งและความรักที่มีต่อน้องๆ และในจังหวะที่ทุกอย่างดูจะมืดมนที่สุด เธอกลับได้รับปาฏิหาริย์ที่เปลี่ยนแปลงทุกอย่างไปตลอดกาล
การที่เรื่องราวปูพื้นความลำบากมาอย่างหนักหน่วง ทั้งความจน ความหิว ความสิ้นหวัง มันทำให้การปรากฏตัวของเสบียงหมื่นล้านทรงพลังแล้วก็น่าตื่นเต้นยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ มันไม่ใช่แค่การแก้ปัญหาความหิวเฉพาะหน้า แต่มันคือการมอบอำนาจ และเครื่องมือให้เธอสามารถสร้างอนาคตใหม่ให้ครอบครัวได้ แต่ในขณะเดียวกัน มันก็ได้สร้างปัญหาใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมขึ้นมาแทน
และนั่นก็ทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามที่น่าคิดมากครับ ตอนนี้ถังฉีมีทุกอย่างที่ต้องการเพื่อความอยู่รอดแล้ว แต่ปัญหาไม่ได้อยู่ที่การไม่มีอีกต่อไป แต่อยู่ที่การมีมากเกินไป
อืม
คำถามที่ใหญ่กว่าก็คือ เด็กสาวอายุ สิบสาม ปีในหมู่บ้านชนบท จะนำทรัพยากรจากยุคปัจจุบันที่มหาศาลขนาดนี้ ออกมาใช้เลี้ยงดูน้องๆ โดยไม่ให้ใครในยุคโบราณสงสัยได้อย่างไร
นั่นสิคะ
และถ้ามองปัญหาเฉพาะหน้าที่สุดตอนนี้ คือทารกวัย เก้า เดือนที่กินได้แค่โจ๊กผสมน้ำแกงข้าว ถ้าต้องเลือกของแค่ชิ้นเดียวจากรถบรรทุกร้อยคันนั้น อะไรคือสิ่งแรกที่เธอควรจะนำออกมาจากมิติของเธอ เพื่อแก้ปัญหานี้อย่างเร่งด่วน และแนบเนียนที่สุด